สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวบราซิลและชาวต่างชาติ ประทับใจกองเชียร์ชาวไทย หลังเป็นเจ้าภาพสนามที่ 3 ในศึกวอลเลย์บอลหญิง VNL 2023 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวบราซิลและชาวต่างชาติ ประทับใจกองเชียร์ไทย หลังไทยได้เป็นเจ้าภาพสนามที่ 3 ในศึกวอลเลย์บอลหญิง VNL 2023 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ ลีก2023 สัปดาห์ที่ 3 เมื่อวันพุธที่ 28 มิถุนายน 2566 ทีมชาติไทยแพ้ให้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไป 0-3 เซต ด้วยคะแนน 26-28 18-25 และ 20-25 ชาวต่างชาติท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ต่อจากทีมชาติบราซิล ฉันก็เชียร์สาวๆทีมชาติไทย สู้ต่อไปนะไทยแลนด์ มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมชาติไทย คือทีมโปรดของฉันตลอดกาล คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า เซตแรก ทีมไทยเกือบจะเอาชนะได้แล้ว แต่เกมป้องกันของพวกเขาพังซะก่อน ฉันยังคงชื่นชมในสปิริตในการต่อสู้ของพวกเขา ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ต้องชื่นชมสปิริตในการต่อสู้ของทีมชาติไทย และกองเชียร์ที่ยอดเยี่ยมของพวกเขา แต่อย่างไรก็ตาม ตัวตบของพวกเขาต้องตีให้ฉลาดกว่านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อัชราพรและวิภาวี พวกเขาแค่พยายามตบตรงไปที่บล็อกของทีมเนเธอร์แลนด์ ชาวต่างชาติท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ในฐานะชาวตุรกี ฉันพูดได้เลยว่า คนไทยสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุดในกีฬาวอลเลย์บอล พวกเขามีกองเชียร์ที่สุดยอด และสนามกีฬาที่งดงาม คอมเมนต์ท่านมาครับ ทีมไทยจำเป็นต้องเอาชนะในเกมใหญ่ๆในครั้งต่อไป เพื่อรักษาอันดับ 15 ของโลกเอาไว้ ถ้าไม่อย่างนั้น พวกเขาอาจจะพลาดโอกาสในการไปแข่งขันโอลิมปิกที่ปารีส ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า กองเชียร์มารยาทดีมากเลย พวกเขาจะเงียบเสียงทุกครั้งที่ทั้งสองทีมเป็นฝ่ายเซิร์ฟ มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมไทยเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม แต่น่าเสียดายที่พวกเขาตัวไม่สูง ชาวต่างชาติท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ประเทศไทยเป็นเพียงประเทศเดียว ที่กล้าจัดการแข่งขันรายการนี้ และกล้าที่จะเป็นเจ้าภาพ ซึ่งแน่นอนว่าทีมของพวกเขาก็ต้องได้เข้าร่วมการแข่งขันด้วย ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถทำได้ในแมตช์นี้ แต่อย่างน้อย พวกเขาก็สามารถดึงเอาเสน่ห์ออกมาให้ทั่วโลกได้เห็นว่า พวกเขาสามารถต่อกรกับทีมชั้นนำของโลกได้ แล้วอินโดนีเซียล่ะ เมื่อไรทีมไทยสามารถทำได้ แล้วเมื่อไหร่อินโดนีเซีย ถึงกล้าที่จะเริ่มต้นและลุกขึ้นมาทำ เริ่มตั้งแต่คุณภาพของนักกีฬา มาตรฐานของสนามแข่งขัน และกองเชียร์ที่มีระเบียบวินัย ไม่ก้าวร้าวและโห่ร้อง พวกคุณต้องใจเย็น และให้เวลากับนักกีฬาได้มีสมาธิในการเล่น เพื่อให้การแข่งขันมันดูสนุกสนาน ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวบราซิลและชาวต่างชาติ ในแมตช์ที่บราซิลพบกับอิตาลีในศึกวอลเลย์บอลหญิง VNL2023 กันบ้างนะครับ โดยผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ ลีก2023 สัปดาห์ที่ 3 เมื่อวันพุธที่ 28 มิถุนายน 2566 ทีมชาติบราซิลเอาชนะทีมชาติอิตาลีไป 3-2 เซต ด้วยคะแนน 26-28 25-20 19-25 25-21 และ 15-10 โดยชาวต่างชาติท่านแรกเป็นชาวบราซิลกล่าวว่า มันเหมือนกับว่าบราซิลเล่นในบ้านของตัวเองเลย ขอบคุณประเทศไทยสำหรับกองเชียร์ที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ มุมมองท่านต่อมาครับ ขอบคุณแฟนๆชาวไทยที่สนับสนุนทีมชาติบราซิล พวกคุณให้เกียรติกีฬาวอลเลย์บอลมากกว่า haters ชาวบราซิลหลายคนที่เข้ามาที่นี่เพื่อพูดเรื่องแย่ๆ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ขอบคุณแฟนๆชาวไทยทุกคนที่สนับสนุนและรักทีมชาติบราซิล โดยเฉพาะอย่างยิ่งกาบี้ พวกเรารู้สึกได้ถึงพลังงานของพวกคุณ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทีมบราซิลทนต่อแรงกดดันได้และแข็งแกร่งขึ้นในเกมนี้ ชาวบราซิลท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า เหล่าบรรดากองเชียร์ผู้คลั่งไคล้เมื่อเห็นกาบี้สัมผัสกับลูกบอลช่างเป็นบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมอะไรเช่นนี้ คอมเมนต์ท่านมาครับ ขอบคุณนะชาวไทยที่ให้การสนับสนุน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า น่าทึ่งมาก ฉันรู้สึกเซอร์ไพรส์สำหรับการแข่งขัน VNL ในประเทศไทย ที่มีกองเชียร์เข้ามาชมในสนามเป็นจำนวนมาก ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่การแข่งขันของทีมเจ้าภาพ แต่การเชียร์ในสนามมันน่าตื่นเต้นเร้าใจมาก มุมมองท่านต่อมาครับ ได้เห็นว่าคนไทยรักทีมชาติบราซิลมากแค่ไหน เหมือนกับได้เล่นในบ้านของตัวเองเลย ชาวต่างชาติท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ฉันรักกองเชียร์ไทย พวกเขาเชียร์ และให้กำลังใจทุกทีม ถึงแม้ว่า จะไม่ใช่ทีมไทยกำลังแข่งขันอยู่ ไม่เหมือนกับบางประเทศ ที่มักจะโห่ทีมคู่ต่อสู้ของพวกเขาเสมอ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สนุกมากเลยเกมนี้ ความรู้สึกเหมือนกับว่า ทีมชาติบราซิล ได้ลงเล่นในบ้านเป็นครั้งที่2ในวงเล็บในประเทศไทย แฟนๆชาวไทย เข้ามาเชียร์กันเต็มสนามเลย มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ว้าว ฉันคิดว่ามันควรจะเป็นนัดชิงชนะเลิศนะ คนไทยเข้ามาเชียร์กันเต็มสนามเลย ถึงแม้ว่าทีมไทย จะไม่ได้ลงแข่งขันก็ตาม ไม่ค่อยได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ที่สนามอื่นเลยนะ คอมเมนต์ท่านมาครับ ประเทศไทย คือเจ้าภาพที่ดีที่สุดสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอล ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวบราซิลกล่าวว่า แฟนๆชาวไทย เข้ามาให้กำลังใจทีมชาติบราซิลกันอย่างล้นหลามเลย มุมมองท่านต่อมาครับ ขอขอบคุณแฟนๆชาวไทย ที่ให้การสนับสนุนสาวๆของพวกเรา ด้วยรักจากบราซิล คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า รักคนไทยจากบราซิล ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ กองเชียร์ไทยนี่สุดยอดจริงๆ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวบราซิลกล่าวว่า ฉันอยากจะไปเชียร์ที่ประเทศไทยจริงๆ กองเชียร์ชาวไทย คือผู้เล่นคนที่ 7 ของทีมเขียวเหลืองในนัดนี้ จากบราซิล มันสุดยอดมากเลย และคอมเมนต์ท่านสุดท้ายเป็นชาวไทยครับ นี่ไม่ใช่การแข่งขันของทีมไทยซึ่งเป็นเจ้าบ้าน แต่มีผู้เข้าชมถึง 7,000 คนในสนาม และตั๋ว 20,000 ที่นั่งในวันอื่นๆ ก็ถูกขายจนหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit www.volleyballworld.com ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวบราซิลและชาวต่างชาติ ประทับใจกองเชียร์ชาวไทย หลังเป็นเจ้าภาพสนามที่ 3 ในศึกวอลเลย์บอลหญิง VNL2023 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษา อาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ